ขอสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ อยู่กับผมนะครับ อยู่กับผมครั้งแรกนะครับ ชิน ช่องวิเคราะห์ Skibidi Toilet นะครับ และผมจะมาวิเคราะห์ภาพนี้นะครับ ผมรู้สึกว่า G-Man นะครับ มีความแปลกไปก็คือแบบ ผมรู้สึกแปลกๆกับโครงหน้ามันนะ แล้วผมเห็นควันสีดำข้างหลังนะครับ ผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ อาจจะเป็นควันของ Titan TV Man ที่จะโผล่มาฟันอะไรอย่างนี้ก็ได้นะครับ ก็แล้วแต่ความคิดของเพื่อนๆนะครับ แต่ผมว่าอาจจะเป็นควันของ Titan TV Man ที่แบบ เหมือนจะแบบโผล่แบบปล่อยควันออกมาข้างหน้า แล้วก็โผล่มือออกมาฟัน G-Man ก็ได้นะครับ แต่ผมว่ามันคงแบบอะไรก็ได้ครับแล้วแต่ความคิดของเพื่อนๆส่วนภาพ spoil นี้นะครับผมรู้สึกว่ามันแปลกตรงที่คนโถส้วมคนอื่นนะครับเขาไม่เป็นสีขาวนะครับ ช่วงหลังๆเริ่มเป็นสีดำนะครับ แต่ผมก็คิดว่ามันอาจจะมีอะไรแปลกๆก็ได้ ผมก็เลยลองไปค้นหาดูนะครับ แล้วพอผมค้นหาไปค้นหามานะครับ ผมก็เจอกับบางอย่างที่ผมไปซูมเข้าแล้วก็เลื่อนหานะครับ ผมก็ไปเจอบางตัวละครมาเดี๋ยวผมจะเฉลยท้ายคลิปนะครับ ก็ผมรู้สึกแปลกใจมากว่าทำไมมีสีขาวนะครับ ก็ผมจะมาเฉลยแล้วครับ เพราะนี่คือช่วงท้ายคลิปนะครับ ก็ผมรู้สึกว่าข้างหลังนะครับ น่าจะมีอะไร และพอผมไปดูดีๆครับ Secret Agent นะครับ มี Secret Agent นะครับ อยู่ข้างหลังคนโถส้วมคนนี้ ซึ่งผมยังงงเลยว่า Secret Agent โผล่มาได้ยังไง อะไรอย่างนี้นะครับ แต่ก็เราจะต้องไปติดตามเอาใน Skibidi Toilet EP ที่ 73 part 1 กันนะครับ ก็อันนี้เป็นคลิปแรกของผมและเป็นการตัดต่อครั้งแรกของผม ผมทำอะไรผิดพลาดไปฝากเตือนด้วยนะครับ ต่อไปจะเป็นภาพของ Scientist นะครับ นี่ไม่ใช่ภาพ spoil นะครับ ก็ผมคิดส่วนตัวว่ามันScientist อาจจะตายตาหลับแล้วก็ได้นะครับ เพราะว่ามันไม่มีทางเป็นไป เพราะว่าซากศพมันแบบทำให้เห็นชัดขนาดนั้น ผมคิดว่าน่าจะไม่กลับมาแล้วนะครับ ก็บ๊ายบาย